ต่อไปนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Predator นะฮะผมงงเหมือนกันว่าตัวเองขึ้น Predator นะฮะแต่เราจะเรียงผิดนะฮะมีการนักเพิ่มนักแสดงคนใหม่นะฮะนั่นคือนักแสดงเด็กที่ชื่อว่า Jacob Tremblay นะฮะบางคนอาจจะเฮ้ยคุณคุณหน้าคุณคุณตานักแสดงเด็กคนนี้คือใครมาจากไหนจริงๆแล้วเขาเป็นนักแสดงที่ผมรู้สึกว่าควรจะได้เข้าชิงออสการ์เมื่อปีที่ผ่านมามากๆนะครับเขาเล่นกับหนังกับ Brie Larson ที่ชื่อว่าเรื่อง Room ทำเรื่องนั้นทำให้ Brie Larson ได้เข้าชิงออสการ์และทำให้เธอชนะออสการ์ทำให้ตอนนี้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังเธอเล่น Kong Skull Island แล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่ทำให้เธอชนะออสการ์เนี่ยนะทำให้เธอได้มีสิทธิ์ไปเล่นเป็นมิสมาเวลนะฮะอย่างที่เรารู้กันทุกวันนี้ว่าเธอจะเป็นเล่นเป็นมิสมาเวลนะสำหรับบรีลาสันนะฮะแล้วก็เป็นนักแสดงที่ผมชอบมากแล้วส่วนตัวเราผมรู้สึกว่าน้องเจคอบเนี่ยมันเป็นส่วนที่ผลักดันหนังเรื่อง Room เนี่ยมากกว่าตัวละครบรีลาสันซะอีกเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สดใสในสถานการณ์ที่มันย่ำแย่สถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วเขาเล่นดี มากๆเสียดายว่าออสการ์มองข้ามไปด้วยด้วยความที่น้องเขายังอายุยังน้อยเราก็ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็มาถึงในแง่ของ Predator นะครับถ้าใครไม่รู้รู้เนี่ย The Predator เนี่ยหรือหนัง Predator เรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานของผู้กำกับ Shane Black นะฮะซึ่งใครอาจจะไม่เคยได้ยิน Shane Black คือใครวะ Shane Black เนี่ยก็คือกำกับ Iron Man สาม Kiss Kiss Bang Bang แล้วก็มีผลงานเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในหนังย้อนยุคที่สนุกมากเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่า The Nice Guys อ่าใครไม่เคยดูไปหาดูนะครับสนุกมากนะครับตัว Shane Black เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ชอบยุค แปดสิบ อยู่แล้วล่ะจะเห็นหนังต่างๆเหมือนจะว่าวนเวียนกับความเป็น แปดสิบ มีความเป็นหนังคริสต์มาสสูงนะหนังทุกเรื่องเขาเป็นหนังคริสต์มาส Iron Man สาม เป็นหนังคริสต์มาส The Nice Guys เป็นหนังคริสต์มาสนะฮะถ้าใครไม่รู้นะ The Nice Guys เป็นหนังคริสต์มาสลองไปหาดูเอ้ยทำไมผมไม่รู้สึกคริสต์มาสเลยมันมีฉากหนึ่งเป็นอยู่ในคริสต์มาสลองไปหาดูนะฮะสำหรับ Shane Black ก็มาคราวนี้เนี่ยเขากลับเขากลับมา reboot แล้วก็เขียนบทเองด้วยนะกับแบบ The Predator นะฮะก็เป็นหนังที่เหมือนกับว่าผมเองก็ตั้งตารอรู้สึกตื่นเต้นมากตอนแรกจะได้เดลโตโรมากำเอ้ยมาเป็นนักแสดงนำไปไปมาๆไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปิดไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งพอหลังๆมาผมเริ่มกังวลกับหนังมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการ cast หนังเนี่ยมันแปลกๆคือปกติแล้วหนังพวกนี้เนี่ยมันจะมีนักแสดงหนึ่งคนที่เราจะรู้สึกว่าโหเป็นตัวนำเป็นตัวเอกแล้วเป็นนักแสดงที่ทำให้รู้สึกว่าว้าวแล้วเราอยากดูเหมือน Kiss Kiss Bang Bang มีโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ The Nice Guys มีเอ่อไรอันกอสลิงมีรัสเซลโคอ่ามีไอรอนแมนสามมีโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์อะไรประมาณนั้นมันเป็นเป็นหนังที่โอเคเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามีนักแสดงคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูว่ะแต่กับ Predator เรื่องนี้มันเป็นหนังที่ cast ไม่มีอะไรเลยครับคือเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมรู้จักแบบโอลิเวียมัมอะไรพวกนี้คือผมรู้จักแต่มันไม่ใช่ A-list เลยไม่มีใครใน cast เรื่องนี้เป็น A-list เลยสักคนผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะแล้วตลกตรงที่น้องเจคอบเนี่ยมันเป็นนักแสดงที่ดังที่สุดและมีฝีมือมากที่สุดที่ผมดูมาใน list ของ ของ Predator อันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะออกมาแป๊กๆปะวะ และที่สำคัญคือการ cast เด็กในหนังเรท R Predator เนี่ยมันค่อนข้างจะประหลาดนึกออกไหมคือมันเป็นหนังเรท R เว้ยแต่เรามีการ cast เด็กแล้วไม่ใช่เด็กไก่กาอาราเล่ที่แบบว่าโผล่มาฉากเดียวตายแน่ๆมันต้องเป็นตัวละครสำคัญเพราะว่าเขาเป็นไม่ใช่นักแสดงแบบห้าบาทสิบบาทแน่นอนต้องเสียตังค์เยอะมากแน่นอนที่มาจ้างน้องคนนี้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นบทเด่นผมก็เลยลองไปหาข้อมูลต่อว่าน้องจะเล่นเป็นไรน้องบทที่น้องเล่นเนี่ยน้องเล่นเป็นเด็กออทิสติกที่มีความสามารถทางภาษาสูงทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะคุยกับ Predator เหรอวะคือผมรู้สึกเฮ้ยมันมันไม่ใช่หนังเรท R ที่ที่เราคิดไว้หรือเปล่ามันไม่ใช่หนังแปดศูนย์แบบที่เราคิดไว้หรือเปล่าเพราะสำหรับตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนรัก Predator ภาคหนึ่งมากนะครับคือมันเป็นหนังแอคชั่นที่เป็นหนังแอคชั่นจริงๆคือมันไม่มีอะไรเลยครับ Predator ภาคแรกคือเอาทหารกลุ่มหนึ่งที่มันโคตรเก่งประมาณองค์แรกของหนังองค์แรกถึงองค์สองหนังคืออะไรรู้ป่ะคือทหารนำโดยอาโนแล้วเข้าไปบุกถล่มหมู่บ้านผู้ก่อการร้ายแล้วก็ถล่มหมู่บ้านผู้ก่อการร้ายสำเร็จแล้วก็จบองค์แรกคือคือไม่มี Predator เลยคือเป็นยิงอ่ะแล้วก็มาเจอ Predator ในองค์สององค์สามของหนังซึ่งกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มคนที่มันเก่งมากเจอกับ Predator แล้วหนังมีแค่นั้นนะครับไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีอะไรอื่นเลยแค่คนสู้กับ Predator แล้วผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถสร้างหนังแบบนี้ในยุคนี้ได้หนังยุคนี้มันเรียกร้องเนื้อเรื่องไงทำให้ผมโหดู Predator แล้วเชื่อแม่งชอบอ่ะแม่งมันว่ะแม่งบ้าว่ะแต่ผมคิดว่าเนี่ย Shane Black นี่มันชอบแปดสิบเว้ยมันต้องชอบ Predator ภาคนี้แน่ๆมึงต้องเลียนแบบแน่ๆมันต้องเป็นแบบว่าแก๊งทหารเว้ยเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามแต่สู้กับ Predator มันต้องแค่นั้นแหละไม่ได้อะไรมากมายแหละแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่แหละเริ่มมี cast โอลิเวียมัมที่บางคนบอกว่าเฮ้ยจะรับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็เฮ้ยก็แปลกๆโอเคโอเคแต่ก็ไม่เป็นไร cast แต่ละคนมาก็เป็นเกรด B ล้วนๆมาผมไม่ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับเพราะพูดไปคงไม่ค่อยรู้จักมีคนที่เล่นเป็นเอ่อเล่นนาโชอ่าถ้าใครไม่เคยดูนะฮะเอ้ยไม่ใช่นาโชหรอกนั่นจะเล่นนาโชนั่นแหละแล้วก็เล่นเอ่อ Punisher ภาคแรกที่ทำเป็นหนังภาคแรกมาเล่นก็คือแบบนักแสดงเกรด B มากแล้วก็มีน้องเจคอบเนี่ยทำให้ผมรู้สึกแบบแล้วน้องเจคอบเล่นเป็นคนที่คุยกับ Predator ได้หรือเปล่าเลยเลยกำลังสงสัยว่าเฮ้ยมัน Shane Black เราจะพาเราไปไหนวะมันมันคงไม่ได้ไปแปดสิบแบบยุคอาโนละมันต้องหาหนทางที่ไปแล้วถ้ากลายเป็นไม่ใช่หนังที่อย่างที่เราอยากจะดูหรือเปล่ามันกลายเป็นหนังที่ friendly เป็นเพื่อนกับ Predator แล้วสู้กับอะไรตัวหรือเปล่าแบบที่หนังหลังๆเป็นอย่าง Godzila อย่าง Kong เองก็คือเหมือนเอาตัวละครตัวหนึ่งมาเป็นเหมือนเป็นปัจจัยเป็นหัวเว้ยแต่จริงๆแล้วซ่อนวายร้ายอีกตัวหนึ่งไว้คือถ้าเป็นแบบนั้นแล้วผมจะผมจะค่อนข้างเสียใจว่าผมรู้สึกว่ามันต้องสู้กับ Predator ดิมันมันมันคือทุกอย่างของ Predator มันคือการที่ว่าเราคนธรรมดาเนี่ยไปสู้อะไรกับคนที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าเยอะๆได้ที่มีเทคโนโลยีมีฝีมือมีร่างกายที่เหนือกว่ามันต้องสู้ด้วยสมองใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนจากสู้ด้วยกายมันสู้ด้วยสมองแล้วมันคือความสนุกของ Predator สำหรับผมคือคนที่ไม่มีอะไรจะสู้มาสู้กับคนที่มีอาวุธครบมือทุกอย่างมันสนุกแต่ว่ามันดูเหมือนว่าหนังจะไม่ได้เดินไปในทิศทางนั้นซะแล้วนะฮะก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ามีวายร้ายตัวซ่อนไว้ผมอาจจะเป็นหนังที่ หนังอาจจะเป็นหนัง Shane Black เรื่องแรกที่ผมอาจจะชอบไม่ลงก็เป็นได้นะฮะ ก็คิดจะเห็นยังไงฮะ หรือว่าอยากจะให้ Predator เป็นพระเอก แบบที่คองเป็นพระเอก แบบที่ Godzila เป็นพระเอกกันก็ลองคอมเมนต์มานะฮะ ลองแชร์ลอง